สพปพิจิตรเขตหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งรู้รักสามัคคี มี
สพปพิจิตรเขตหนึ่งครับ เป็นองค์กร คุณภาพ สร้างผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่งมีความสุขนะครับ ในมิติของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครับ เราบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมนะครับหนึ่งก็คือมีธง มีเป้าหมายของการดำเนินงานสองเรามีกระบวนการเรียนรู้นะครับในเชิงของนโยบายและกฎหมายที่เกี่ยวข้องและแนวปฏิบัตินะครับ ในกระบวนการที่สามร่วมทำ ร่วมทำเรา ดำเนินการโดยเข้าใจวันนี้ เราเข้าใจกระบวนการมีซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่เกี่ยวข้องมีความเป็นเลิศต่างๆของอนุบาลพิจิตรนะครับ เราเข้าถึงในพื้นที่งานนะครับตรงนี้มีนิทรรศการที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมนะครับเข้าถึงในพื้นที่ในบุคคลและก็สถานที่ หลังจากนั้นมาเราก็จะมีผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานซึ่งมีความสอดคล้องกับนโยบายนักเรียนเรียนดีมีความสุขไหม นะครับเรียนดีมีความสุขดังนั้นกระบวนการที่เกิดจากการเรียนรู้ เป็นกระบวนการ Active Learning เรียนรู้จากการปฏิบัติดังนั้นทุกกระบวนการก็จะเกิดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนผู้เรียนจะเป็นพลเมืองที่ดีมีความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์มีความรอบรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่นนะครับวันนี้ก็อยากให้ลูกๆนักเรียนนำเสนอในกิจกรรมความภาคภูมิใจแล้วก็การนำไปต่อยอดสู่อนาคตของเราอย่างไรนะครับก็เชิญ
ค่ะ โรงเรียนอนุบาลพิจิตรนะคะ วันนี้นะคะได้จัดกิจกรรมเปิดโลกวิชาการค่ะ Soft Power All Education ค่ะ กิจกรรมที่จะขอนำเสนอนะคะ เป็นกิจกรรมที่เราจัดในวันนี้นะคะ ก็คือการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะคะ ซึ่งด้านหลังดิฉันนะคะเป็นชนเผ่าการแต่งกายของชนเผ่าไทยทรงดำซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็จะมีเด็กๆบางคนนะคะที่ อยู่ในชนเผ่านะคะ เขาก็จะมีเครื่องแบบการแต่งกายที่เป็นของตัวเองค่ะ เด็กๆจะขอนำเสนอนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ ว่าเกี่ยวกับวิถีไทยทรงดำเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรรณพลสอนราช
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธาวรรณ ดีไทย
วันนี้พวกเราจะนำเสนอข้าวของเครื่องใช้ของไทยทรงดำ
เริ่ม อ่าดูเลยตามไปดูมา
อันแรกนะคะ
มีอะไรบ้างนะ
จะ
อ่ะให้พอถือ
อ่าโอเคมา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 สนอน
ใจเย็นๆลูกไม่เป็นไรอ่ะ
นี่สิอันนี้คืออะไร
อะไรลูก
อันนี้คือ
บอกได้เลย
อันนี้คือซุ้มไก่ค่ะ
โอ้สุมไก่นี่นะสุมไก่นะ
ค่ะ
โอเค
อันนี้เขาเอาไว้จับปลาค่ะดักปลา
เอาไว้จับปลา
ดักเป็นการทำมาหากินนะ
สุ่ม
สุ่มไก่ใช่ไหม
สุมไก่
เรียกว่าซุ้ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไก่แต่เอาไว้
ซุ้มไก่
โอเคจับปลา
จับปลามันคืออันเล็กเอามาอันเล็ก
อ่าตัวส่วนต่อไป
ต่อไป
อันนี้เป็นกระเป๋าของผู้หญิงค่ะ
กระเป๋าของผู้หญิง
กระเป๋า อ๋อ
อืม
เป้เหรอลูกเป้ข้างหลังไม่เหรอ
ใส่นี่แหละลูก
มันมันเหมือนสะพาย
ใส่
อ่า
นะเอามาสะพายดูอย่างนี้นะ
โอเคสะพายเอาค่ะใส่
ยังไง
ใช่ไหม
นะ
อืมโอเค
ส่วนอันนี้จะเป็นเอ่อที่ใส่ปลาค่ะพวกปลาไหลอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอันนี้ใส่ปลาไหลอันโอเคต่อเลยอ้าวถือไว้
หมดยัง อ่าข้างหลังนู้นอะไรที่วางอยู่ข้างนั้น
นี่เรียกครกกระเดื่อครับ
ข้างนั้น อ่า
อ้าวครบกระเดือง
นี่ครบก็เดือน
อะไร
อ้าวพอทำให้ดูหน่อยพอ
ก็เดือ
อ่า
อ้าว
อ่าต้องเหยียบนี่
ครกกระเดื่อใช้วิธีการเหยียบครับ
อ้าวอ้าวพอโชว์หน่อย
เอาไว้ใช้เหยียบทำอะไรใส่อะไร
อ่ะพัดรอง
อืดอ่า
ตำข้าวครับ
อ่าเอาไว้
นี่
โอเค
ตำข้าว
อืม
พูดเลยไม่ต้องอายเอาไว้
อ่าต่อเลยอธิบายเลยเรา
เอาไว้ตำข้าวครับ
จริงเวลาทำงานจริงๆต้องมีสองคน
อ่ะ เออใช่สมัยโบราณ
อ่า เออใช่ไหมเออ
อ่ะเล่าเล่า
ใช่
สลับกันนะมันเหนื่อย
เรื่องเครื่องแต่งกายเลย
เออ
เล่าเรื่องเครื่องแต่งกายของเราเลย
เครื่องแต่งกายของผู้ชายจะมีเสื้อสีดำดำล้วน แล้วก็มีกางเกงสีดำล้วน ส่วนกระดุมมีสิบถึงสิบเก้าเม็ด
ลองถือให้อ่ะเอาของ
เครื่องแต่งกายของผู้หญิงเป็นเสื้อสีดำล้วนกระโปรงสีดำและมีลายสีขาว
เป็นไงลูก
และยังมีเครื่องประดับอีกครับ
โอเคอ่า
ค่ะ
มีการแสดงอะไรบ้างเราประเพณีเราอ่า
ประเพณี ของไทยทรงดำมีการแสดงการรำค่ะ
อืมการรำไทย
รำเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
อืมโอเค
ค่ะค่ะโอเคค่ะกิจกรรมการแสดงของไทยทรงดำนะคะอ่ะเราก็ได้จัดแสดงนะคะนิทรรศการไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเด็กๆสองคนนี้นะคะเป็นชนเผ่าไทยทรงดำค่ะเด็กๆได้แจ้งมาว่านะคะในหมู่บ้านของเขาตอนนี้ค่ะมีการนำวิถีชีวิตไทยทรงดำนะคะมาปรับให้เข้ากับอ่าปัจจุบันนะคะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็มีการไปตัดออกแบบใช่ไหมลูกแล้วก็เดี๋ยวนี้คนวัยรุ่นผู้หญิงก็มีการใส่ใช่ไหมคะค่ะมีอะไรอีกที่ทำขายในปัจจุบันที่เป็นของชนเผ่าไทยทรงดำ กระป๋อง
มาก่อนครับ มันคือ
อะไรยังไงลูกมันเป็นยังไงมะกรอะไรไม่รู้จักอ่ะมะกรตอนนี้เขาทำขายใช่
อ่า
มันคือของเล่นเด็กครับ
ไหมลูก มันคือของเล่นเด็ก
สามารถเอาไปโยนเล่นได้
เอาไปโยนเล่นอ่า
อืม โอเคนะ
ไปเล่นตามเทศกาล
อ๋อนี่นะ
อ่ามะกร
ประเพณี
เขาเอาอ่าจริงๆคือของเล่นเด็กแต่ตอนนี้เขาเอาไปเป็นของประดับตกแต่งบ้านใช่หรือเปล่าลูกที่เอาไปทำขาย
ใช่ครับ
ใช่ครับโอเค
อ่าไป
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญชมนิทรรศการต่อไปนะคะเป็นของสายชั้นป ห้า ค่ะ
ได้แล้วใช่ไหม อันนี้ เอาฐานที่สอง
ไปลูกไป
ฐานที่สองมีอะไรนะ
อันนี้ ค่ะ อันนี้จะเป็นแฟ้มสะสมผลงานของนักเรียนนะคะเป็นการลดภาระครูและลดภาระของนักเรียนนะคะรูปแบบตอบสนองนโยบายในเรื่องของการวัดและประเมินผลนะคะเป็นการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงที่คุณครูและนักเรียนค่ะจะต้องเก็บสะสมผลงานของนักเรียนเป็น portfolio ค่ะเพื่อนำเสนอผลงานนะคะโดยโรงเรียนของเราค่ะในการเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะก็จะมีการส่งนักเรียนนะคะเข้าสอบคัดเลือกโรงเรียนชั้นนำค่ะและในปีการศึกษานี้นะคะก็มีนักเรียนของโรงเรียนค่ะ สอบเข้าโรงเรียนชั้นนำได้แก่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์แล้วก็โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรตลอดจนโรงเรียนนครสวรรค์ค่ะ
ไปนอนนิดนะ อ่าโอเคอันนี้แฟ้มสะสมงาน
ค่ะ
ในกระบวนการต่อไปก็ต้องทำเป็นเทคโนโลยีนะเก็บแฟ้มสะสมงานในใน paper แล้วก็เอาเข้าสู่ระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไม่แล้ว
อันนี้คือผลงานในส่วนทุกทุกส่วน
ค่ะ
นะครับ อ่าฐานที่สาม
ค่ะตรงนี้ก็จะยัง
ประเพณีการแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรนะครับอ่าเราเชิญท่านรอง
ใช่ค่ะ ค่ะ บูธนี้จะเป็นบูธของสายชั้นป สาม ค่ะซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดพิจิตรก็คือประเพณีการแข่งขันเรือยาวค่ะซึ่งจังหวัดพิจิตรของเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะได้ให้ถ้วยพระราชทานในทุกปีการแข่งขันค่ะก็จะมีการแข่งขันที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงค่ะและมีการประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศค่ะมีเรือจากทั่วประเทศค่ะเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ค่ะแล้วก็เป็นรายการแข่งขันระดับประเทศที่นักแข่งเรือจะรู้กันดีค่ะว่าจังหวัดพิจิตรของเราขึ้นชื่อในเรื่องนี้ค่ะนอกจากในการงานแข่งขันเรือค่ะนอกจากจะมีเรื่องการแข่งขันเรือแล้วท่านจะสังเกตว่าบรรยากาศของเราในจังหวัดพิจิตรถ้ามีการแข่งขันเรือก็คือจะมีบรรยากาศของงานวัดค่ะ เด็กๆในวันนี้นะคะก็ได้สร้างสรรค์กิจกรรมงานวัดขึ้นมาค่ะก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพิจิตรค่ะจะมีทั้งการรำวงย้อนยุคค่ะ การเล่นเกมต่างๆค่ะของกิจกรรมในงานวัดค่ะไม่ว่าจะเป็นปาโป่งโยนห่วงค่ะแล้วก็อาหารต่างๆที่เขามีจำหน่ายในกิจกรรมงานวัดของวัดท่าหลวงค่ะก็จะเป็นอีกงานหนึ่งที่จังหวัดพิจิตรถือว่ามีชื่อเสียงค่ะ ก็จะเป็นของสายปสามค่ะ
อ้าว ก็ เชิญชวนมาแข่งทั่วประเทศมาแข่งประประมาณเดือนไหนนะ
เดือนอ่าถ้าลองค่ะอ่า
อืม
ต้นเดือนกันยายนค่ะ
ต้นเดือนกันยายนนะก็
สัปดาห์แรกของ
ของเดือนกันยายนนะครับอ่าอีกส่วนหนึ่ง
เกี่ยวกับด้านนี้
ในตัวนี้คือบูรณาการการเรียนรู้นะ
เอา ไม่เอาไม่ ไม่
เขาติดไมค์แล้วค่ะ
โอเค
มีความสอดคล้องกับ โมเดลของโรงเรียน เอ็น ทีพี
พีไอ
ไออี ก็คือในเชิงบูรณาการมีมี
ไม่
นะโอเคนะอันนี้เด็กเรียนรู้อ้าวสนมีความคิดยังไง
จอดจอดมันไม่ดัง มันมันไม่ดังครับ
ที่เกี่ยวกับนี่เสียงเซียมซีใช่ไหมคะ
ใช่
เสียงเซียมซี ก็คือนำเกมนำเกมการศึกษาค่ะมาบูรณาการในการเรียนก็คือทำให้รูปแบบของการเรียนเป็นแนว
อืม
active learning แล้วก็ให้ได้ให้เล่นแบบให้เรียนรู้แบบมีความสุขสนุกสนานเป็นเกมนะคะ
ใช่ค่ะ
มีรูปแบบที่หลากหลายให้กับเด็กๆนะคะซึ่ง เซียมซี สมมุติว่าอันนี้เขาจับได้ใช่ไหมคะจับได้หมายเลขท่านลองจับได้หมายเลขอะไรคะ
มี ได้เลยค่ะหมายเลข
อ่าอุ้ยขอโทษหมายเลขสิบเก้าค่ะ
ค่ะหมายเลขสิบเก้าอยู่ด้านหน้าพอดีเลยค่ะก็
หมายเลขสิบเก้า อืม
หมายเลขสิบเก้าอ๋อ
จะมีโจทย์คณิตศาสตร์อยู่ตรงนี้ค่ะ
มีโจทย์คณิตศาสตร์ให้นะคะ
ก็
อ่า
ค่ะ
ก็เป็นการเรียนรู้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อแล้วคุณครูก็จะใช้เทคนิคเมื่อเด็กๆตอบคำถามได้แล้วก็จะมีอะไรคะมีรางวัลมีรางวัลให้
มีรางวัลค่ะมีรางวัลค่ะ
ก็
นั่นก็จะเป็นแรงจูงใจที่จะ
ค่ะ
ก็เรียนดีมีความสุข
ทำให้เด็ก
ค่ะ
เด็กก็จะมีความสุขในการเรียนนะโอเค อ่ะบูธต่อไป
อันนี้ยังเป็นของปสามอยู่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผลงานและความภาคภูมิใจของสายชั้นปสามค่ะ